เพื่อนๆลุงพันธ์คิดว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วเพราะว่าสลาก1ใบ80 บาท เราได้ลุ้นรางวัล173 รางวัลนะเพื่อนๆลองดูตามคลิปเลยนะครับ อย่างเช่นลุงพันธ์ยกตัวอย่างนะครับงวดนี้มาแล้วกันนะ รางวัลที่1นะครับ1รางวัลนะครับ รางวัลข้างเคียงที่1อีก2รางวัลนะครับ รางวัลที่2 5รางวัล รางวัลที่3 10รางวัล รางวัลที่4นะครับก็คือ50รางวัล รางวัลที่5อีก100รางวัลนะครับนี่รางวัลที่5ได้เยอะเลยก็ตอนนี้รวมเป็น168รางวัลแล้วนะ <laughs> เห็นว่าแค่80 บาทได้ลุ้น168รางวัลแล้วนะครับแล้วเรามาดูตรงนี้อีกนะครับ เลขหน้า3ตัวล่างอีก2รางวัล เลขท้าย3ตัวล่างอีก2รางวัลเพื่อนๆสุดท้ายครับเลขท้าย2ตัวล่าง อีก1รางวัล เห็นไหมรวมเป็น173รางวัลนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะ นี่ลุงพันธ์ทำตารางไว้ครับเพื่อนๆลองดูนะครับ เอาเป็นว่าสลาก1ใบเนี่ยมีโอกาสลุ้น173รางวัลเฉลี่ยแล้วเนี่ย 0.47 บาทได้ลุ้น1รางวัลโอ้โหโคตรคุ้มนะเพื่อนๆถ้าเราคิดแค่เลข6หลักอย่างเดียวนะก็คือรางวัลที่1ข้างเคียงที่1รางวัลที่2 3 4 5เนี่ย สลาก1ใบได้ลุ้น168รางวัลใน1ล้านใบนะครับจาก1ล้านใบเนี่ยนะ โอ้ คุ้มนะเพื่อนๆมันน่าลงทุนนะเพื่อนๆถ้าใคร ชอบแนวเสี่ยงดวงหรือว่าการลงทุนแบบมีความเสี่ยงหรือว่าการออมเงินแบบมีความเสี่ยงอยู่เพื่อนๆก็ ลองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับแต่ว่า ต้องหาใบละ80 บาทให้ได้นะครับ